สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ับ
นางสาวนิสรเติมทองเลขที่ สิบแปด นะคะ
นางสาวซินวาสุนทรเลขที่เจ็ดค่ะ
นายภัสกร มยรัตน์เลขที่หกครับ
นายจตุพลเทพภักดีเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ
วันนี้เรามาสัมภาษณ์ที่วัดชะเมาค่ะ
เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวัดชะเมา
ประวัติของวัดเจ้าเมาหนึ่งชื่อเดิมวัดโมลี เป็นวัดเก่าแก่คู่กับเมืองนครเป็นเวลายาวนาน ประวัติเดิมมีอยู่สามวัดหนึ่งวัดประตูเขียน สองวัดสมิตานสามวัดโมลี พอเปลี่ยนมาเป็นวัดเจ้าเมาเมื่อสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด รวมวัด แล้วก็มี พระสงฆ์จำพรรษาตั้งแต่สองสี่ห้าแปดจนถึงปัจจุบัน มีเจ้าอาวาสปกครองวัดเก้ารูปตั้งรูปปัจจุบัน และก็เป็นหนึ่งวัดเจ้าเมาเป็นที่ประหารนักโทษของเมืองนคร ประจำมณฑลนครศรีธรรมราชสองเป็นที่ศึกษาเล่าเรียนของพระภิกษุสามเณร สามเป็นที่ อาศัยของศิษย์วัดจากอำเภอต่างๆในอดีต สาสี่เป็นที่รวมของพระภิกษุสามเณรจากต่างอำเภอมาเรียนวิทยาลัยสงฆ์ภาคทักษิณ และก็เป็นที่ตั้งมูลนิธิของใต้เต็กเสียงตึงนครศรีธรรมราช พอภายหลัง เป็นที่คัดเลือกทหารของอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช เป็นที่พระราชทานเพลิงศพของข้าราชการผู้ใหญ่ในจังหวัด แล้ว ปัจจุบันมีพระสงฆ์เก้าพรรษาและก็เป็นที่ศึกษาเล่าเรียนของพระภิกษุสามเณร แล้วก็เป็นวัด ที่คนรู้จัก มาก อันดับสองรองจากวัดพระธาตุ สาม มีอาณาบริเวณ กว้างใหญ่ ปัจจุบันเป็นที่ตั้งมูลนิธิใต้เต็กเสียงตึงและที่ บำเพ็ญศาสนกิจหลายๆประการเช่นของกองราชพิธีเป็นต้นเมื่อก่อน แล้วก็เป็นที่ ตั้งของ เป็นที่รวมของกิจกรรมต่างๆเช่น โรงเรียนกัญญาณีเบญจมะโรงเรียนต่างๆมาใช้สถานที่อบรมจริยธรรมบ้าง กีฬาบ้าง และช่วงหลังนี้นักเรียนจะมาตั้งกระบวนพาเหรดที่นี่ทั้งหมด แล้วก็ ปัจจุบัน เป็นที่ อยู่อาศัยของพระภิกษุสามเณรส่วนหนึ่งและยังเป็นวัดที่ได้รับความ ร่วมมือจากทางราชการมาเป็นเวลาพอสมควร แล้วก็ คติประจำวัด ที่นี่หนึ่งระเบียบเดิม รักษาความสะอาด ปลูกต้นไม้ ความร่มรื่น และก็เป็นที่อบรมจริยธรรมหลายองค์กรที่มาปฏิบัติอยู่เป็นประจำ ดังนั้นพอ
อืม ว่าคนที่เขาเข้ามาในวัดเนี่ยเขามาทำอะไรกันบ้าง
ส่วนมากมาไหว้พระฟังธรรมบำเพ็ญประโยชน์ เช่นของกลุ่มกลุ่มควบคุมความประพฤติบ้างของทหารบ้างหลายๆอย่าง แล้วก็ส่วนมากที่ประจำก็ตอนเย็นมาไหว้พระฟังธรรม นั่งสมาธิ
อืม
ขอบคุณค่ะ นี้จะเป็นความรู้สึกหลังจากที่เราได้ฟังประวัติจากอาจารย์มาแล้วนะคะ เป็นความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เราได้รู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาที่นี่มากขึ้น แล้วก็เพิ่งรู้ด้วยค่ะว่าวัดนี้เป็นวัดที่มีคนรู้จักมากมายเป็นอันดับสองรองจากวัดพระธาตุค่ะ
เพิ่งรู้ครั้งแรกเลยนะครับ ว่าเขามาเกณฑ์ทหารกันที่นี่ครับ เดี๋ยวก็ได้เกณฑ์แล้วครับ
ใช่ อืม
และได้รู้ว่าปอเต็กตึงเขาอยู่ที่นี่ด้วยครับ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบพอฟังแล้วเนี่ยแบบเหมือนได้ศึกษาเพิ่มขึ้นว่าวัดเนี่ยมันทำแบบทำอะไรบ้างเขามาทำอะไรบ้างส่วนใหญ่แบบอาจจะฟังแบบนั่งฟังพระเทศน์สวดมนต์อะไรแบบเนี้ยค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่
ดี
ดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมาเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ มาวัดชะเมากันเยอะๆค่ะ เพราะว่าวัดชะเมาเนี่ยมีข้อดีหลากหลายหลายอย่างเลยนะคะ ได้แก่ข้อหนึ่ง
เอ่ออากาศร่มเย็นครับ แล้วก็มีพื้นที่กว้างขวางต้นไม้เยอะแยะครับ
สอง
และอยากเชิญชวนให้ทุกคนนะครับ มาปฏิบัติธรรมในช่วงเย็นกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ สามค่ะ
ก็ที่นี่นะคะแบบได้รับการต้อนรับแบบเป็นอย่างดีมากเลยค่ะ แบบว่าได้แบบนั่งคุยได้คุยเล่นอะไรแบบนี้ค่ะปรึกษาได้
ค่ะ ค่ะ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ